สวัสดีครับผม สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผม ร้านอนุชาซาวด์แอนด์ไลท์นะครับผม ร้านตั้งอยู่อำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับผม จังหวัดชัยภูมินะครับ เบอร์โทรก็ 0942803775 ครับผม ครับ วันนี้ครับมีสินค้าเข้ามาอยู่สองรายการครับผม สินค้าเข้ามาสองรายการก็มีไมค์ลอยสองชุด แล้วก็ตู้เบสอีกสองใบนะครับผม ครับ เราก็จะมาให้ชมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไมค์ลอย ADCD ครับผม ADCD พัดนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับผม นะครับ สภาพลูกไมค์ก็จะประมาณนี้ครับ นะครับ ก็จะมีถลอกนิดหน่อยครับ ตามการใช้งานนะครับผม ก็ถือว่าใช้งานได้ปกติครับ ครับ ราคาตัวนี้ก็อยู่ 3,300 บาทครับผม ตัวนี้ 3,300 บาทนะครับ นะครับ 3,300 บาท ต่อมา จะเป็นอีกตัวนี้นะครับผม นี่ครับ จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นไมค์ลอย ADCD คือกันครับ ครับ ADCD ครับผม ตัวนี้สิมีกันกิ้งนะครับ ตัวกันกิ้งให้ครับผม ส่วนลูกไมค์ก็ตามการใช้งานคือกันครับ ครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ชุดนี้ขายอยู่ 3,800 บาทครับผม ชุดนี้ขายอยู่ 3,800 บาทนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งครับ นี่ครับ นี่หัวไมค์ นี่ครับ ส่วนชุด 3,300 นี่ก็ที่ประมาณนี้ครับ นี่ของนักร้องครับ มีลิปสติกเนี่ย ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับผม เดี๋ยวพาชมตู้เบสครับ ตู้เบสเข้ามาอยู่สองใบนะครับ บ่รู้ว่าสูตรอิหยังครับ นี่ครับ มีผู้ใดรู้บ่เนาะครับ ว่าเป็นตู้สูตรหยัง แต่ผมคล้ายๆ กับว่าเคยเห็นอยู่ทางโคราชบ่ สูตรนี้ครับ สูตรนี้ อยู่ทางโคราชบ่ก็อยู่ทางสกลนครครับ คุ้นๆ ว่าเคยเห็นอยู่เป็นขนาด 18 นิ้วนะครับ ตู้เบส 18 นิ้ว แต่บ่รู้ว่าสูตรอิหยัง แต่มันเหมือน จะว่าหน้าเปิดก็บ่แม่นครับ จะหนักครับ ตัวนี้หนัก หนักอยู่ ไม้อัด ไม้อัดนั่นเลย ยังแข็งบ่มีหม่องผุครับ ไม้ครับ ขอบเหล็กอย่างดี ตู้ยังสวยเลย ตู้ยังสภาพสวยๆ เลยครับ สภาพตู้ยังสวยๆ เดี๋ยวสิวัดขนาดให้เบิ่งครับ กว้าง 52 ครับ นี่ กว้าง 52 สูง แป๊บหนึ่งครับ สูงอยู่ 70 นะครับ ความสูงอยู่ 70 ครับผม สูงอยู่ 70 ความสูงจะอยู่ที่ 70 ส่วนความลึก ความลึกอยู่ที่ 95 ครับผม ความลึกอยู่ที่ 95 นะครับ อัน 95 ครับผม มีอยู่สองใบครับ มีอยู่สองใบ สภาพใหม่ๆ ครับ สภาพใหม่ๆ ขายอยู่ใบละ 1,500 บาทครับผม ใบละ 1,500 บาทครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ ข้างหลัง โอ้ เป็นสเปคคอนอย่างดีครับ ข้างหลัง นี่ครับ เป็นสเปคคอน ตู้สภาพสวยนะครับ หามลงสามคนครับ ตู้มีดอกหามลงสามคน หามลงสามคน เป็นตู้ใบ ตู้ใส่ดอกเดียวนะครับ บ่แม่นตู้เบิ้ลนะครับ ครับ แต่ลึก ลึก ลึกมากเลยครับ มีอยู่สองใบ ใบละ 1,500 บาท ยังบ่รวมส่งนะครับ ถ้าส่งให้ส่งเขตอีสาน ค่าส่งจะอยู่ใบละ 400 3 ถึง 400 บาทครับผม ผมส่งธนาไมกับ NNP นะครับ ถ้าไปส่งจังภาคกลางภาคเหนือ ค่าขนส่งจะตกอยู่ใบละ 500 ครับผม ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามที่ร้านได้นะครับผม เบอร์โทรก็ 0942803775 ครับผม เดี๋ยวค่อยติดตามคลิปต่อไปนะครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ